รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Dr.BOPLUS ช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม คุณผู้ชมเคยสังเกตตัวเองและคนที่บ้านไหมคะว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมเหมือนมีเส้นเลือดฝอยแตกแล้วก็เป็นจ้ำๆบางทีก็จะแบบว่าผมเริ่มแห้งเนาะบางทีมีปัญหาไปถึงเรื่องของการขับถ่ายที่เริ่มไม่ดีทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยเป็นอาการของคนที่ขาดคอลลาเจนค่ะวันนี้ต้องติดตาม Healthy DIY จะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้ค่ะและทั้งสองท่านที่อยู่กับเราตรงนี้เดี๋ยวคุยเรื่องนี้กันสนุกแน่เราอยู่กับอาจารย์เทพินและคุณอภิรักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
เมื่อกี้ค่ะคุณอภิรักษ์ที่การพูดไปนี่มันมากกว่าเรื่องความสวยความงามแล้วเนาะ
ครับ ใช่ครับเพราะคอลลาเจนมีอยู่ทั้งระบบในร่างกายทั้งหมด นะฮะ
อืม
อวัยวะที่เราแขวนอยู่ในโครงกระดูกเนี่ยก็มีเป็นส่วนหนึ่งที่เขายึดติด
อืม
กับโครงฉะนั้นมันมีความสำคัญมากเลยก็เลยวันนี้ว่าจะให้อาจารย์
อืม แน่
นามานั่งคุยกันในเรื่องของ
ให้อาจารย์
คอลลาเจนนี้ละ
ความสำคัญของคอลลาเจนเลยค่ะอาจารย์ถ้าขาดแล้วเมื่อกี้ที่การพูดไปเมื่อสักครู่นี้ยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับ
คือคอลลาเจนนี่เป็นองค์ประกอบหลักของโปรตีนทั้งหมดในร่างกายไม่ว่าเนื้อเยื่ออวัยวะแล้วก็
อืม
ผิวพรรณอะไรต่างๆคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะโดยเฉพาะที่ผิวหนังนี่
อืม อืม
70% เพราะฉะนั้นอวัยวะต่างๆอะไรก็ต้องใช้คอลลาเจนเพราะว่าเป็นตัวที่ทำให้มี
อืม
elasticity ยืดหยุ่นได้แล้ว tensile เหนียวด้วย
อืม
นะไม่งั้นดึงปุ๊บหนังขาดเลยนะคอลลาเจนมันเป็นองค์ประกอบแต่นี้ถ้าขาด
อืม อืม
อันแรกปรากฏที่ชัดก็คือ wrinkle คือหน้า
Wrinkle อืม
ย่อยยับเอ๊ะทำไมเหี่ยวย่นตีนกาจับอะไรเงี้ยอันนี้คืออาการที่เห็นชัดหน่อยนะที่อันอื่นก็คือกล้ามเนื้อจะอ่อนแรงนะคือแบบกล้ามเนื้อมัน
อืมอืมอืม อืม ขาดคอลลาเจนก็กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ใช่ใช่สิมันเป็นองค์ประกอบของกล้ามเนื้อนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
กล้ามเนื้อนี่มันขาดคอลลาเจนจะอ่อนแอ
กล้ามเนื้อเอ็น
เอ็นใช่เอ็น
เอ็น
ครับ
กระดูก
กระดูก
หัวใจ
ฮะ
หลอดเลือด
หลอดเลือด
โอ้ทุกอย่างเลยวะ
นี่มากกว่าเรื่องเพราะคนทุกวันนี้เวลากินคอลลาเจนนะก็จะคือแบบฉันอยากผิวสวยผิวขาวแล้วก็อะไรนะเต่งตึง
ครับ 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 ครับส่วนหนึ่งมันจะอยู่ใต้ผิวหนังแท้นี่แหละก็คือ่
ใช
คนเราไปเน้นที่ความสวยไง
อืม
แต่ว่าไม่ได้มองถึงปัจจัยอย่างอื่นซึ่งมันสำคัญมากเหมือนกัน
ใช่
อย่างที่ว่า
นะตัวคอลลาเจนตัวนี้
อืม
หลอดเลือดเปราะอาจจะขาดวิตามินซี
อืม
ครับ
แต่อันหนึ่งแน่ๆคือ หลอดเลือดเนี่ยฮะผนังหลอดเลือดเนี่ยมันมีคอลลาเจนเยอะเลย
อืม
ครับ
ถ้าเราขาดมันก็อ่อนแอมันก็อาจจะเปราะอย่างที่ว่าเป็นรอยบิกกิ้งนะที่เป็นเลือดออกง่ายๆเพราะฉะนั้นต้องอย่าให้ขาดคือต้องกินคอลลาเจนให้พอนะครับ
อืม อืม นี่เราเมื่อกี้ไม่ได้นึกถึงใครนะ
ครับ
นึกถึง คุณแม่ค่ะแม่การบางทีเขาอยู่ๆแล้วเขาก็บอกมีจ้ำๆเขียวเขาก็สงสัยว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตกอะไรหรือไม่ได้โดนอะไรกระแทก
อืม อืม ครับ เส้นเลือดฝอยมันแตก
เรียกพราย้ำ
อืม
มัน
นะ
ใช่คนมีอายุจะบอกพลายย้
ครับ มีอายุจะเป็น
คือ
ำ
ครับ
ตกเลือดภายในอันนี้
เออ อา ซึ่งอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ส่วนหนึ่ง
เราจะ
อืม
ขาดทั้งวิตามินซีทั้ง
สังเกตนะว่าคนสูงวัยเนี่ย
อืม
เวลาป่วยในโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
เวลาจะดูดไปสูบเลือดเนี่ยโอ้เจาะยากมากเส้นเลือดเปื่อย
ค่ะ จริง
เส้นเลือดมันเปราะแล้วมันตีบตัน
มันก็ลำบากมากนะเรื่องนี้
อา
บางครั้งเราก็น่าเห็นใจเขาอะเพราะเจ็บ
อืมอืม
กว่าจะ สูบขึ้นมาได้
ใช่แต่ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องของคอลลาเจนซึ่ง
<laughs> ครับ
มีความจำเป็น
ใช่
ต้องบอกเลยว่ามีความจำเป็น
เพราะมันเป็นองค์ประกอบของอวัยวะทุกอันไม่ว่าเนื้อเยื่อ
อืม
มันเป็นเนื้อเยื่อนะ
หัวใจ ทั้ง
จานนั้นมันจะอยู่เนื้อเยื่อหมดทั้งของคนเราเนี่ย
ทิชชูทั้งหมดนะเนื้อเยื่ออวัยวะภายในหมดด้วย
ทั้งหมดเลยนะ ครับเนื้อเยื่อ
เป็น
อืม
กล้ามเนื้อเนื้อเยื่อเอ็นอะไรต่างๆมันเป็นปัจจัยที่จะต้องเข้าไปเสริมทั้งหมดเลยนะ
องค์ประกอบหลัก และที่สำคัญอีกอันนะ
ครับ
ที่คนไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
คือว่ามันเป็นองค์ประกอบหลักเลย
อ
อืม
ของกระดู
ื
ใช
กนะฮะ
่
ม
ในเนื้อเยื่อกระดูกหรือ bone tissue เนี่ยมันจะมี
ครับ
อืม
โครงสร้างที่เป็นแกนสำคัญก็คือคอลลาเจน
อืม
ครับ
อืม
นี่แหละเราถึงมีแคลเซียมฟอสเฟตทำให้กระดูกมันแข็งแต่คอลลาเจนทำให้มันยืดหยุ่นได้กระดูกมัน
อืม อืม
เบาแต่ แข็งแต่เหนียวแน่นครับ
ซึ่ง
อืม
เนี่ยเพราะคอลลาเจน
นี่มันเป็นนวัตกรรมถ้าเราสามารถจับผูกติดกับแคลเซียมเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการสร้างกระดูกมากแต่ถ้าเราไปทานเดี่ยวๆเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้ผล
อืม อ๋อ
ครับอันนี้สำคัญบางคนก็เข้าใจว่ากินคอลลาเจนตัวนึงกินแคลเซียมตัวนึงมันจะได้ผลเหมือนกันแต่แตกต่างกัน
นี่ไงการคิดอย่างงี้ตอนนี้ <chuckles>
อ๋อมันเข้า
นี่การยังคิดเลยอ๋อไม่เป็นไรคอลลาเจนเอ๊ยแคลเซียมอย่างเดียวก็ได้
<laughs> ครับ อ๋อครับ
แต่จริงๆถ้ามันเป็นเพื่อนกัน
ครับมันต้องผูกติดกันมันก็แต่งงานกันอ่ะมันไม่จากกันอ่ะ
แล้วมันไปด้วยกัน อืม
อันนี้สำคัญมากเลยครับ
อืม
บางคนไม่รู้ไงอาจารย์กินฉันก็กินคอลลาเจนฉันก็กินแคลเซียม
อืม แคลเซียมใช่
แต่จริงๆเขาไม่รู้ว่าจริงๆมันเป็นโครงสร้าง
อา ถ้าไปด้วยกัน
คือบางคนคิดว่ากินคอลลาเจนอย่างเดียวสร้างกระดูกได้ความ
อืม
ใช่
จริง
อืม
ใช่
หน้าที่หลักคือเป็นองค์ประกอบของกระดูก
ใช
อืม
แต่ตัวที่จะสร้างกระดูกได้ก็ต้องแคลเซียมกับฟอสเฟต
่ใช่ เนี่ยถูก
อืม
ไปกับคอลลาเจนนะ
ต้อง ครับ
คอลลาเจนส่วนใหญ่ก็ใช้ใน
อืม
OA ที่
อืม
อืม
เขาบอกว่าเมื่อกี้ข้อเข่าเสื่อมนะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันจะไป
ใช่
อยู่ในน้ำหล่อลื่นอันนี้และเป็นองค์
ครับ
อืม
ประกอบของกระดูกอ่อนด้วยเพราะฉะนั้น
ฮะ
อืม
การที่ปวดข้อปวดเข่าอะไรอักเสบพวกนี้นะฮะกระดูกก๊อบแก๊บลั่นช่วยกินคอลลาเจน
อืม
มันจะได้ผลระดับหนึ่ง
ครับ
อ
คือลด pain ลดความเจ็บปวด
ืม
ครับ
ลดการอักเสบลง
อืม
มันหล่อลื่นไงฮะ
อืม
แต่ไงก็ตามความสำคัญที่หลักๆจริงๆ
ครับ
อืม
มันเป็นองค์ประกอบของกระดูกและเนื้อเยื่อโปรตีนทั้งร่างกาย
ค่ะ
คือมันช่วยได้นะ
ซึ่ง
อืม
จริงๆถ้าเรามีการวิจัยอยู่อันหนึ่งก็คือ ทดสอบถามความรู้สึก
อา
ว่าถ้าเรากินคอลลาเจนไปถ้าถามผู้คนกลุ่มในระดับหนุ่มสาวนะถามว่ากินคอลลาเจนแล้วก็มีผลต่อ
อา
ข้อกระดูกไหมแก้ไหมเขาบอกว่าเฉยๆ
อืม อา
เพราะว่าหนึ่งเขายังหนุ่มแน่นอยู่ไม่มีปัญหา
เขาจะยังไม่รู้สึก
แต่ถ้าเรามาถามคนที่สูงวัยขึ้น
อืม อา
65 60 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาบอกเออกินแล้วมันมีผลนะ
อา อา
หายปวดเดินได้คล่องนะ
นี่
เดินได้คล่อง
คนที่ป่วยจะรู้
<laughs> ครับ
คนที่ป่วยจะรู้
แต่คนที่สูงอายุนะฮะเพราะ
ครับ ครับครับ
อืม
ว่าเวลาสูงอายุนอกจากกระดูกจะลดลงนะฮะ
อืม
คอลลาเจนในตัวสำคัญเลย
ครับ
ปีหนึ่งลด
อืม
1% นะฮะโดยปกตินะฮะ
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราคิดถึงก็ล่อยหล่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต้อง compensate คือสร้างใหม่
อืม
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 ก็ต้องกินคอลลาเจนคอลลาเจนเพป
ครับ
อืม
ไทด์นะฮะ
ถามทั้งสองท่านเลยค่ะเป็นความรู้เผื่อคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมติก็รู้แล้วล่ะว่าจับไปมันเริ่มแห้งแล้วผมก็ร่วงแต่ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆถ้าคนแบบปล่อยไปเรื่อยให้เป็นคนที่ขาดคอลลาเจนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงลงเอยเป็นยังไง
ครับ ครับ โอ้ถ้าขาดคอลลาเจนนี่นะสิ่งที่ตามมาหนึ่งเราจะมองเห็นจากผิวของเราเนี่ยนะมันก็จะเริ่มเป็นรอยย่นมากอันนี้สังเกตได้ง่ายเลยจะเห็นบางครั้งพวกแก้วตาพวก
อืม อืม
เลนตาหรือที่เขาเรียกว่า cornea เนี่ยนะมันก็จะมีปัญหา
อืม อืม
พวกนี้มันจะเกิดมาอีกเยอะแยะ
อืม
ในสุขภาพร่างกายหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราขาดคอลลาเจนมันก็มีผลมากทีเดียว
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้อาจารย์ก็จะพูดแนะนำได้ลึกซึ้งไปอีกกว่านี้ได้
ร้ายแรง ร้ายแรงที่สุดอืม
หลายแรงคืออาการแรกที่เห็นชัดคือแก่เกินวัยฮะ
อืมอ่ะอันนี้เห็นชัด
โอ้อายุ 40 โอ้โหหน้าอายุ
อันนี้เห็นชัดเลย
เนี่ยแล้วก็มีรายงานนะจากรายงานทางการแพทย์บอกว่าคุณดูหน้าย่นหน้าเหี่ยวก่อนไว้บอกได้เลย
อืม อืม
กระดูกบางแล้ว
ครับ
อ๋อ
อันนี้แน่นอนนะมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่รายงาน
ครับ เพราะมันเป็นองค์ประกอบไงฮะ
อืม
คือมันเป็น indicator เครื่องบ่งชี้ว่าขณะนี้คุณไม่ต้องไปวัดมวลกระดูกหรอกกระดูกคุณ
ครับ
อืม
บางแล้วมันสัมพันธ์กัน
อา
ถ้าขาดคอลลาเจนหน้าเหี่ยวย่นก่อนวัย
ครับ
มันฟ้องมันฟ้
ใช่เลย มันฟ้อง
ครับ
อง
ใช
เพราะฉะ
่
มันฟ้องคนอื่น
นั้นนอกจากกระดูกแล้วก็ผิวพรรณกล้ามเนื้อ
<laughs> ครับ
wrinkle ด้วย
<laughs> อ
อืม
เพราะฉะนั้นคอลลาเจน
ครับ
ืม
ถือว่าจำเป็นที่จำเป็นเพราะอะไรมันสูญเสียทุกวัน
อืม อืม
ทุกวันแล้วก็โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมพวกอุลตราไวโอเลตแสงแดด
ครับ
อืม
stress ความเครียดเยอะแยะเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามอย่างน้อย 1% ต่อปีมันจะ loss
อืม
เพราะฉะนั้นอยากจะหนุ่มจะสาวก็ต้องเสริมคอลลาเจน
ครับ
อืม
ใช่
โปรตีนที่สำคัญนะครับ
หรืออยากจะสุขภาพดีใช่ไหมคะไม่ได้แค่
ครับถูกต้อง ครับ ใช่
สุขภาพดี
อยากหนุ่มอยากสาวอยากสุขภาพดี
เพราะมันมีหลายอ
อืม
<laughs>
ย่างที่เป็นความสำคัญของ
อืม
อืม
มันนะฮะ
อืมแต่
แล้วมันเป็นสารชีวภาพด้วยนะ
อืม
คอลลาเจนในรูปของมัน
แต่เห็นบอกว่ามีหลายอย่างใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีชนิดเขาเรียก type
อาชนิดอา
อ่า
ขณะนี้28
ครับ
type
อา
สมัยเมื่อผมสอนอยู่นะฮะ
28
ครับ
มีแค่14เอง
ครับ
ค้นพบทุกวัน
ครับ
ทำไมมีหลาย type เพราะว่าโครงสร้างของไอ้
เออ
polypeptide
อา
chain เนี่ยที่เป็นคอลลาเจนเนี่ยมันเพี้ยนกันนิดเดียว
ค่ะ อืม
ในจำนวนและไอ้ลำดับของมันก็เลยเพี้ยนไปนิดหน่อยแ
อืม
ครับ
อืม
ต่หลักๆแล้วก็มี28 type
อืม
แต่ที่ใช้มากนะที่พบมากที่สุดมี5 type
มีแค่ห้าแบบ
1 2 3 4 5นะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะ1 3มันอยู่ที่ผิวหนังเยอะ
อ
ครับ
คอลลาเจน type 1 กับ1
า
ครับ
3 3นะถ้า2ก็มักจะอยู่ที่
อา
ข้อเข่าพวก
เข่า
ข้อข่าว
cartilage
อา
ครับ
ทางนี้มันก็ทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงเลย
อืม
ครับ
อืมอะเดี๋ยวพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูกันเพราะว่าได้ความรู้จากทั้งสองท่านไปแล้วคราวนี้รู้แล้วว่าคอลลาเจนสำคัญแค่ไหนแต่จะเลือกซื้อยังไงไม่ให้โดนหลอกช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
<laughs> เออ
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้มีเครื่องนี้เลย เครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะ เป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา 1,590 บาท ตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย Dr.BOPLUS ช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม กลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ทั้งสองท่านอาจจะเห็นค่ะตอนนี้ว่าแบบในท้องตลาดเนี้ยมีคอลลาเจนขายเต็มไปหมดเลย
อืม
hydrolysate เปปไทด์ dipeptide tripeptide แบบว่าคนซื้อบางทีก็ไม่ได้รู้ด้วยว่าที่ตัวเองกินเนี่ย
ครับ
คืออะไรยังไง แต่ของพวกนี้ต่างกันยังไงคะอาจารย์
อืม
ครับคือจริงๆแล้วคอลลาเจนมันเป็นโพลีเพปไทด์ของ amino acid มันยาวไงฮะแต่ที่กินในท้องตลาดทุกอันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอลลาเจนเพปไทด์ไม่ใช่คอลลาเจนเฉยๆหรืออาจจะเรียกเป็นคอลลาเจน
เพปไทด์
hydrolysate ก็ได้เพราะกระบวนการที่ย่อยเขาเรียกว่า hydrolyze ไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น dipeptide ก็คือสั้นหน่อย tripeptide ก็ยาวหน่อยแล้วก็โพลีเพปไทด์เพราะฉะนั้น
ยาวหน่อย
ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าการ hydrolyze ในระดับไหน
อืม
ถ้าเราจะเลือกที่มีคุณภาพเราก็ต้องเลือกขนาดนะว่ามัน hydrolyze ได้ มากหน่อยมันก็จะเหลือสั้นไง
อืม อ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า di หรือ
ื ม
tri ก็ จริงๆแล้วลักษณะเฉพาะของคอลลาเจนมันมี amino acid ที่เป็นหลัก
อืม
สำคัญ
อืม
นะก็คือไกลซีนโพรลีนไฮดรอกซีโพรลีน
อืม
ซึ่งลักษณะเฉพาะของคอลลาเจนเนี้ยมันมีประมาณ 50% ของ มวลโมเลกุล
อืม
ของขนาดทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราก็คำนึงถึงว่ามีโพรลีนไหมไฮดรอกซีโพรลีนไหมมีไกลซีนไหมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกนะฮะก็ต้องเลือกคอลลาเจนที่
อืม
hydrolyze แล้วมีโพรลีนไกลซีนไฮดรอกซีโพรลีนซึ่งเป็นตัวตั้งต้นในการสร้าง คอลลาเจนครับ
คราวนี้คนซื้อจะรู้ได้ไงคะคุณอภิรักษ์เนี่ยฟังอาจารย์ทั้งหมดฉันก็อยากจะซื้อแล้วมีโพลีนอะไรอย่างนี้นี่แหละแต่จะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้มีไม่มีอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วในตลาดเนี่ยการโฆษณาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปว่าทานจำนวน10,000มิลลิกรัมบ้าง
อ่า
5,000มิลลิกรัมบ้าง
อืม
นะแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นมันขึ้นอยู่ขนาดของโมเลกุลเขา
อืม
นะฮะฉะนั้น
ไซส์มัน
คนที่ทานบางคนไปทาน5มิลลิกรัมหรือ10มิลลิกรัมเนี่ยเพื่อที่ต้องการ ให้ทานจำนวนมากแต่ก็มีโอกาสที่จะดูดซึมไปได้พอสมควร
อืม อืม
นะแต่ถ้าหากว่าโมเลกุลเล็ก
อืม
เรากินแค่ 2,500 มิลลิกรัมมันก็พอแล้วครับ
อืม
เพราะร่างกายเราก็ต้องการครั้งหนึ่งก็ประมาณ 2,500 มิลลิกรัมเท่านั้นเอง
2,500มิลลิกรัมอืม
ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกคุณภาพที่ดีในท้องตลาดฉะนั้นถ้าเราพูดถึงว่าจะเลือกคุณภาพดีอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันต่อว่ามันจะต้องเอากันยังไง
อืม อืม นี่แหละสำคัญ อา อา
นะเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำก็ได้เพิ่มเติมโอเค
อาจารย์แนะนำหน่อยค่ะถ้าเลือกที่ไม่ให้โดนหลอกไม่ให้โดนหลอก
คือ เรา
ครับ
จริงๆแล้วนะฮะเราถ้าจะให้มีประสิทธิภาพในการดูดซึมและเอาไปใช้ได้ดีต้องเลือก
ค่ะ
คอลลาเจนเพปไทด์ที่มีขนาดสั้น
อืม
สั้นก็คือ น้ำหนักหรือขนาดโมเลกุลเนี่ยมันเบา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นขนาดที่เขาหน่วยของเขาเป็นดาลตัน DA นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลือกไอ้ช่วงที่เหมาะที่สุดก็คือประมาณ 800 ถึง 1,200 ดาลตัน
800ถึง 1,200
1,200 เดลตัน
นี่คือขนาดมันแต่ถ้ามันยาวโอ้โห
ครับ
5,000 ดาลตัน
ครับ
มันยาวเส้นมันยาวเพราะฉะนั้นกินไปเนี่ยมันต้องย่อยต่อต้องดูดซึมอีกเพราะนั้นมันช้าก็ได้เห็นผล
อืม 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 อืม
อืมครับ
ช้า แต่
อืม
ใช่
เรากินประมาณ 800 ถึง 1,200 เนี่ยซึ่ง
อืม
บางผู้ผลิตเขาทำกันอันนี้กินอาทิตย์สองอาทิตย์ตัวลื่นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าอะไรมัน
ครับ
available ไงเอาไปใช้ได้ทันทีเลยเพราะมันเล็กไง
อื ม
ครับ
นะเพราะนั้นดูดซึมได้ดีเพราะนั้นอย่าไปกินโอ้โห10
อืม
กรัมหมื่นมิลลิกรัมพันหมื่น
ไม่
ครับ
ห้า
จำเป็น
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นฮะ
คุณกินวันละ2
อืม
ครับ
กรัม 3 กรัมเนี่ยนะฮะ 2
อืม
ก็
กรัมก็คือ 2,000 มิลลิกรัม
อืม
ซอง2 กรัม 2 กรัมเวลาซอง2 ซองก็พอแล้วแต่ขอให้กินสม่ำเสมอ
อืมอืม
แต่สิ่งที่จำเป็นใน
นะฮะ
อืม
การสร้างคอลลาเจนเนี่ยมันก็ต้องขาดวิตามินซีไม่ได้
ค่ะ อากำลังจะถามพอดี
เนี่ยวิตามินซีเนี่ยต้องให้อาจารย์แนะนำ
อา
ขบวนการสร้างอย่างไร
ค่ะ
อาจารย์นี่จะแนะนำ
อ๋อ
อืม
ได้
อืม
แม่นยำมากเรื่องนี้
คือการสร้างคอลลาเจนที่สมบูรณ์นะฮะต้องใช้วิตามินซี
ครับ
อืม
ถ้าไม่มีวิตามินซีในร่างกายเราหรือขาดวิตามินซีเนี่ยการสร้างคอลลาเจนไม่สมบูรณ์หรอก
อืม
มัน
อืม
ใช่
สร้างไม่ได้
อืม
เพราะตัววิตามินซีเนี่ยเป็นตัว hydroxylase
อืม
เป็นตัวร่วมของไอเอนไซม์ตัวมันเป็นโคเอนไซม์เอาง่ายๆว่า
ครับ
ถ้ามีวิตามินซีปั๊บไอโปรลีนเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นไฮดรอกซีโปรลีน
ใช
อืม
ถ้าไม่มีไฮดรอกซีโปรลีนคอลลาเจนสร้างไม่ได้
่
อื
ครับ
เพราะหลักมันต้องมีโปรลีนไฮดรอกซีโปรลีน
ม ค่ะ
กับไกลซีนซึ่ง
อืม
ครับ
3ตัวนี้เป็นหลักสำคัญ 50% โปรตีนเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
วิตามินซีจำเป็นครับ
จำเป็น
ครับ
เพราะฉะนั้นคนขาดวิตามินซีทำไมมันเหี่ยวสร้างอะไรไม่ได้
อืม
ฉะนั้นถ้าเราทานก็ควรจะต้องมี
อืม
ต้องมีวิตามินซี
วิตามินซี ครับ
อืม
กินพืชผักส้ม
ในคอลลาเจนทุกรูปแบบ
อ
ผลไม้นะฮะแต่ไง
นะครับ
ืม
ก็ตาม บางผู้ผลิตเขาใส่วิตามินซีไปด้วยนะเขารู้นะ
อืม
ใช่
อืม
ว่าวิตามินซีนี่ต้องใช้ในการ
ถูกต้อง
สังเคราะห์วิตามิน
อืม
ถูกต้อง
คอลลาเจนนี่สำคัญนะ
อืม อา อีกนิดหนึ่งค่ะคอลลาเจนก็จะมีจากอะไรนะจากปลาจากหมู
<laughs> ครับ อืม อืม
อ่าจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต่างกันยังไงคะอาจารย์
ครับ
เพราะไอ้แหล่งที่มาสำคัญ
ครับ
ค่ะ
นะจากมารีนคือแบบจากไอ้ปลาจากน้ำทะเลหรือน้ำ
อืม
ค่ะ
จืดก็ตามอันนี้ดี
อา ค่ะ
นะถ้าจากสัตว์เดิมเขาใช้ถ้าจากหมูจากวัวอะไรพวกนี้นะจากกระดูกวัวอันนี้ก็ใช้ได้
อืม อืม อืม
แต่ว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่จะติดไอ้เชื้อมาจากสัตว์บกนะ
อืม
ขณะนี้ดีที่สุดนะผมว่าถ้าผมแนะนำนะ
อืม
เอามาจาก ทะเลเอามาจากไอ้พวกปลาน้ำจืดปลาทะเลอะไรก็ได้
ปลา
ครับ
อืม
นะจะเอากระดูกมาก็ได้เอาก้างมาอะไรที่มันย่อยหรือไม่
คือ
อืม
ก็ skin นี่ดีที่สุดแต่ยังแพ้อะไรนะไหมเกล็ดปลาครับ
อืม อืม
ครับคือถ้าหากว่าเราได้จากหมูหรือว่าวัวเนี่ยนะ
โอ้โหยอดเลย
อืม
มันมีโรคตัวหนึ่งโรคเท้าปากเปื่อย
อืม
ฉะนั้นมันคนเราปัจจุบันนี้กลัวมากฉะนั้น
อืม
สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดก็คือถ้าได้จากเกล็ดปลาหรือพวกตระกูลปลา
อืม อืม
แต่ถ้าได้หนังปลานี่ก็อาจจะกลิ่นมันจะคาวไป
คาว <laughs> คาว
อ
นิดนึง <laughs> ครับ
จัด มันน่า
ื
นี่ฮะฉะนั้น
ม
รังเกียจตรงคาว
ถ้าเราได้จากเกล็ดปลาก็น่าจะเป็นคอลลาเจนที่ดีละผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในขณะนี้
อืม อืม อืมอา
เพราะอย่างนะฮะองค์ประกอบของเกล็ดปลาเนี่ย
ครับ
มันเหมือนการสร้างโบนของเราเลยเพราะนั้น
อืม
ใช่ใช่ครับ
คอลลาเจนอันนี้มันมีประโยชน์มาก
ครับ
อืม
ครับ
มันสร้างโบนและยังสร้างไอ้คอลลาเจนสำหรับผิวหนัง
อืม
ใช่
กล้ามเนื้อด้วยไง
อืม
ดีกว่านะผมในแง่ที่นั้น
ค่ะมีคำถามอีกอันนี้คำถามจากพวกสาวๆที่เขากินอยู่ไงเขาจะแบบว่าอยากรู้ว่า
ครับ <laughs> ครับ ครับ
กินตอนไหนดีที่สุด
อ๋อครับ
คอลลาเจน
อืม
มันเป็นอาหารฮะ
ก่อนนอนหรือว่าตื่นเช้ามาท้องว่าง
จริงๆแล้วมันกินตอนไหนก็ได้แ
ๆอืม
ครับ
ต่ถ้าให้ดีนะฮะก็กิน พร้อมอาหารหรือก่อนอาหารนะฮะ
ครับ
พร้อมอาหาร
เพราะมันจะได้ไปอาหารเพราะว่ามีการช่วยย่อยจากกรดจากการดูดซึมพร้อมๆกันเลยนะฮะ
อืม
หรือไม่ก็ตอนท้องว่างนี่ก็โอเคฮะ
อืม
ก่อนนอนก็ได้เพราะมันจะมีพวกฮอร์โมนต่างๆช่วยในการสังเคราะห์ไอ้พวก
อื ม อืมอืม
โปรตีนมั่งพวก อะไรที่เราขาดหายไปที่เราสึกหรอ
อืม
ครับ
อืม
นะเพราะนั้นก่อนนอนก็ดีเอาก็เอาง่ายๆเช้ากิน
อืม อืม
แล้วก็ก่อนนอน
คือก่อนนอนเนี่ย
สองสองซอง
หลังจากที่เราหลับสนิทเนี่ยเราจะหลั่งไอ้ growth hormone ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่ซ่อมแซมร่างกายทั้งระบบ
นะ IGF-1
นะฮะ
อืม
ฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ใครสะดวกแต่ถ้าสิ่งที่ดีก็ก่อนนอนซึ่งคนก็นิยม
ก่อนนอนกับตอนเช้าพร้อมอาหารนะฮะ
อื
นะหรือตอนเช้าก็ได้แล้วแต่
ม อืมแต่จริงๆมีอย่างหนึ่งนะที่การเข้าใจผิดมาตลอดวันนี้ฟังสองท่านแล้วแต่ก่อนคิดว่าไอ้ปริมาณ เยอะๆอะ
อ๋อเรานึกว่าได้คอลลาเจนเยอะเนาะ
ใช่ ใช่
<laughs> ครับ
มัน
เออ
ครับครับ
ก็
แล้วการคิดว่าหลายคนต้องเข้าใจผิดเหมือนกันใช่ไหมต้องคิดว่าแบบโอ้ยหมื่นต้องหมื่นต้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ครับครับครับ
อืมพอฟังอาจารย์นี้ไม่ใช่ละ
<laughs> ครับผม
นะ
แต่จริงๆแล้วมันมีข้อถ้าเรากินปริมาณมากเนี่ยมันอาจจะช่วยกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นหรือไม่ถ้ามากอีกหน่อยก็
ครับ อืม
อืม
ช่วยกระดูกได้แต่โดยทั่วไปผิวหนังกับ general ในทั่วไปนะ
อืม
อืม
ก็กินวันละ สองสามสองครั้งละ2 กรัมสัก 2-3 ครั้งก็พอเช้าเย็นก็พอ 4-5
อืม
อืม
กรัมเนี่ยพอแล้ว
อืมครับครับ
อืม
นะสำหรับ maintenance เนี่ยคือรักษาระดับความสวยความงามปกติ
รักษา
ครับ
<laughs> คือบางคนไปเสียเงิน
<laughs>
ครับ
เปล่าๆกินก็โอ้โห
เออ
ครับ
15,000 คุณจะไปสร้างอะไรกระดูกต้องใช้แคลเซียมนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้โดสสูงๆไม่จำเป็น
โอ้ โอ้ โอ้
ครับ
อืม
เลยครับมันจะไป disturb หรือรบกวนกับไอ้ balance ของไอ้โปรตีนเนี่ยที่มันมี
อืม
amino acid จำเป็นเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
อืม
เชื่อผมเถอะ
อื
สองสองซองพอเช้าเย็น
ม
<laughs> ครับ
พอแล้วเหลือแล้ว
อืมอืม
ครับ
นะฮะ
ข้อสำคัญอย่าให้ขาด
ใช่ ใช่ใช่ขาด
ขาดไม่ได้
ยิ่ง
เลกูรา
แล้วก็
ใช่ยิ่งฟังคุณอภิรักษ์วันนี้รู้เลยว่าต้องไปด้วยกัน
ครับ ใช่ใช่
ใช่วิตามินซีด้วย
ครับ
แคลเซียมกับ
ครับ
คอลลาเจน
ครับคอลลาเจนต้องไปด้วยกัน
คอลลาเจนควรจะไปด้วยกัน
ครับ ครับ
คือพอไปด้วยกันช่วยกันทำงาน
แต่ไปหมายถึงว่าต้องโครงสร้างที่หมายความว่าต้องจับมาผูกติดกันนะ
อืม
มีคอลลาเจนด้วย
ไม่ใช่ว่าเราจับตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งมานั่งทานแบบนี้
อืม
ซึ่งแบบนั้นไม่ใช่เป็นโครงสร้างของนวัตกรรมแล้ว
อืม อืม
ครับ
อ่ะก็ จริงๆถ้าสมมุติว่าคนที่เขาเริ่มมีปัญหาพวกเรื่องผิวพรรณอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคนมีปัญหาสุขภาพข้างใน
ครับ
ก็ยังเขาเรียกอะไรนะคะช่วยคอลลาเจนช่วยซ่อมแซมค่อยๆซ่อมแซม
ช่วยได้แน่นอน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไปได้ อืมอ่ะ
อย่าลืมกินวิตามินซีด้วยนะฮะ
ใช่
มันจะโปรโมทการสังเคราะห์
<laughs> ครับ
จะช่วยเสริม
หมายถึงต้องกินแยกเข้ามาหรือเลือกคอลลาเจนที่มี
คือกินวิตามินซีเพิ่มอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
ยังไงก็ได้กินส้มกินมะนาวกินผักสดวิตามินซีต้องอยู่ในเลือดตลอดเวลา
อ๋อ
ครับฉะนั้น
มันทำให้แก่ช้าด้วยแต่
ครับ
แล้วไปกินคนที่การเห็นเขากินอย่างนั้นนะอาจารย์เม็ดๆอะไรอย่างเงี้ย
สำคัญถ้า เป็นเม็ด
อืม
ได้ไหมคะ
เม็ดนี่นะครับบางทีให้เด็กอมอย่าไปอมนะฮะมันเป็นกรดฟันผุ
อืม
อ่
หมด
อืม
กินแล้วกลืนเลยเด็กอม 4-5 เม็ดบ้าแล้ว
า
ครับ
ไม่ใช้ไม่ได้
ครับ
ใช่แต่เห็นเขา
ใช่
มันเป็น
ขายอย่างนี้จริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เป็นหลอกเด็กแล้วสิฟันผุหมดเร็ว
ครับ
อืม
เพราะมันเป็นกรดแรงเพราะนั้นกินก็กลืนเลยแต่มันไม่ค่อยคงตัวเพราะนั้น
อืม อืม
ครับ
อืม
ของสดจากธรรมชาติดีกว่าครับ
อืม
ฉะนั้น
ตอนนี้ผมกินมะนาวทุกวันเลยบีบนั่นแหละวิตามิน
อ๋อเหรออาจารย์
ครับ
ซีเยอะ
แนะนำเคล็ดลับหน่อยง่ายๆวิธีการ
ฉะนั้น ครับ
วิตามินซีง่ายๆมะนาว
อ๋อวิตามินซีก็กิน ผักสดนะฮะเพราะว่าถ้าร้อนมันเลบายมัน
อืม
อืม
สลายเพราะนั้นเรากินส้มวันละลูกหรือไม่กินมะนาวสักลูกหนึ่ง
อืม อืม
อืม
บีบถ้าจะให้อร่อยก็ใส่น้ำผึ้งหน่อยน้ำอุ่นๆ
อืม
อืม
แล้วก็ใส่น้ำขิงก็ได้โอ้โห
ครับ
มันดีหมดแหละยังไงก็
อ่า
ให้ได้วิตามินซีไว้เพราะวิตามินซีใช้เยอะแยะเลย
ฉะนั้น ครับ
ค่ะ
ชะลอความแก่ antioxidant แต่ที่สำคัญช่วยสร้างคอลลาเจนให้สมบูรณ์
ฉะนั้นคอลลาเจนเนี่ยจึงมีความสัมพันธ์กับแคลเซียมโดยตรง
นะครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราจะในกรณีที่เราจะเสริมกระดูกเนี่ยเราจะต้องมีของสิ่งสองสิ่งนี้ที่ผูกติดกัน
ใช่
อืม
นะฮะอันนั้นไว้สำหรับกระดูกแต่ส่วนคอลลาเจนก็เป็นส่วนที่อยู่ในส่วนอื่นๆของร่างกายซึ่งอาจารย์ก็บรรยายไปแล้วเนาะได้พูดไปแล้วนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะแหมวันนี้ฟังทั้งสองท่านมาถึงตรงนี้เนี่ยหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ข้อมูลการเลือกซื้อเลือกบริโภคคอลลาเจนที่ถูกต้องวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดตาม Healthy DIY ทุกเที่ยงวันจันทร์นะคะทาง PSI SARADEE ช่อง 99 ค่ะดูไม่ทัน Re Run อีกรอบหนึ่งตอน 5 ทุ่มค่ะแล้วก็ใครยังดูไม่ทันอีกต้องตามไปที่ YouTube หรือว่า Facebook KanClub นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะ YouTube Dr.BOPLUS วันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำ การเลือกคอลลาเจนที่ดีนะฮะว่าควรจะเลือกกันอย่างไร ส่วนผมเองเนี่ยก็ได้ไปพบคอลลาเจนตัวหนึ่ง นะฮะซึ่งมีคุณสมบัติที่ มีโมเลกุลเล็กมาก นะฮะละลายน้ำได้ตัวของมันเอง นะฮะผมจะลองทำให้ดูนะครับ ลองดูนะครับนี่คือคอลลาเจนที่เราบอกว่าเป็นมวลโมเลกุลที่เล็กเมื่อเราเทไปแล้วเห็นไหมครับมันละลายได้ทันทีเลยฉะนั้นคอลลาเจนที่ดีก็ควรจะมีคุณสมบัติที่1มวลโมเลกุลระดับ เล็กก็คือระดับ 800 ถึง 1,200 เดลตันสินค้าตัวนี้ที่ผมเห็นเนี่ยจึงสนใจ และก็นำเข้ามาจัดจำหน่าย ในนามของสินค้าว่าเชียมซี ตามที่เมื่อกี้เราได้คุยว่าเนี่ยคอลลาเจนที่ดีควรจะมีตัว โมเลกุลที่เล็กนะฮะมี amino acid hydroxyproline ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงคอลลาเจนถ้ามีไฮดรอกซีโพลีนที่เปอร์เซ็นต์สูงระดับนี้ จะทำให้คอลลาเจนที่ได้รับประทานเข้าไปเนี่ยมีความเป็นเสถียรภาพสูงขึ้นกลายเป็นคอลลาเจนที่ดีรวมทั้งเมื่อละลายน้ำแล้วมันจะเป็นสีขาวแต่ข้อสำคัญอย่าลืมนะคอลลาเจน GMC เนี่ยเรายังมีวิตามินซีนี้ผมจะดื่มให้ดูนะครับ
คุณผู้ชมที่ต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของคุณภาพกระดูกหรือต้องการตรวจมวลกระดูกติดต่อสอบถามที่ 0817249322 หรือ 021029437